กลับมาติดตามข่าวการเมืองครับ ทักษิณบังมิตร อุ๊งอิ๊งแทบไร้ตัวตน ขอบคุณข่าวจาก mgronline.com ครับ จะด้วยเป็นเพราะอาการไฟธาตุแตกอย่างที่มีคนตั้งข้อสังเกตกันหรือเปล่าสำหรับนายทักษิณชินวัตรมีอารมณ์กราดเกรี้ยวหยาบคายทะลุดีกรีจนกู่ไม่กลับหลายครั้งที่พ่นน้ำลายออกมานั้นมันสะท้อนอารมณ์ที่ไม่ปกติเช่นมีคนบอกว่าผมโกงโกงพ่อมึงสิผมเข้ามาการเมืองเมื่อ30ปีที่แล้วตอนนั้นประกาศทรัพย์สินทั้งที่ปปช.ไม่บังคับผมประกาศมีทรัพย์สินกว่า 60,000 ล้านบาทเพราะทำธุรกิจมาสร้างเนื้อสร้างตัวมาวันนี้โดนยึดไป 46,000 ล้านบาทยังไม่ร้องสักคำเลยทั้งที่เป็นเงินที่ทำมาหากินแท้ๆคำก็โกงสองคำก็โกงก็มึงตั้งคณะกรรมการเฮงซวยมาสอบกูตอนที่กูรวยมึงยังเพิ่งขอตังพ่อใช้อยู่เลยวันนี้ผมไม่เดือดร้อนแม้มีเงินเดือน700บาทค่าแรง300บาทก็ไม่เดือดร้อนเพราะความสุขคือการทำให้บ้านเมืองและพี่น้องพ้นทุกข์คนสารคามหลังปี70หล่อสวยแน่เพราะมีตังแล้วมันหล่อสวยไม่ต้องไปศัลยกรรมมีตังแล้วผัวเมียก็ไม่ทะเลาะกันตอนไม่มีตังพูดจาอะไรหงุดหงิดไปหมดผมโดนมาหมดแล้วเคยเห็นมาทั้งนรกทั้งสวรรค์ตอนนี้อยู่บนดินไม่มีอะไรตื่นเต้นแต่ประสบการณ์ในนรกจะนำมาแก้ไขเพื่อช่วยเหลือพี่น้องให้มีความสุขเหมือนที่ผมเคยประสบความสำเร็จในชีวิตการทำธุรกิจเป็นคำพูดบางตอนระหว่างที่เขาขึ้นเวทีปราศัยช่วยหาเสียงให้กับผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งหนึ่งในภาคอีสานแม้บางคนมองว่านั่นเป็นธรรมชาติของการพูดจาปราศัยในเวทีหาเสียงโดยเฉพาะในต่างจังหวัดต้องดุดันแบบบ้านๆถึงจะได้ใจแต่หากพิจารณาจากท่าทีและคำพูดต่อเนื่องกันมาทั้งการให้สัมภาษณ์ก็ล้วนแต่ใช้คำพูดรุนแรงและถึงขั้นหยาบคายหลายครั้งทำให้ต้องวิเคราะห์กันว่าอาจเป็นเพราะแรงขับดันบางอย่างในใจจนต้องแสดงอารมณ์ก้าวร้าวออกมาโดยสิ่งหนึ่งมีการมองตรงกันก็คือเพราะหลายเรื่องกำลังงวดเข้ามาโดยเฉพาะเป็นสาเหตุอาจให้ต้องหวนกลับเข้าคุกรวมไปถึงอาจสร้างแรงสั่นสะเทือนไปถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของลูกสาวตัวเองคือนางสาวแพทองธารชินวัตรในอนาคตอีกด้วยขณะที่นโยบายสำคัญที่กำลังเป็นเรือธงของพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลที่ผลักดันอย่างเต็มที่แต่กลับถูกคัดค้านจากหลายฝ่ายทั้งพวกที่เรียกว่าขาประจำดั้งเดิมและพวกขาประจำรายใหม่ที่แตกตัวออกมาจากลูกน้องเก่าแต่เป็นพวกที่รู้ไส้รู้พุงกันเป็นอย่างดีต่างเรียงหน้าออกมาต่อต้านอย่างสุดตัวเนื่องจากเห็นว่าหลายความคิดของนายทักษิณมีความหมิ่นเหม่ในเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนและทุจริตเชิงนโยบายที่มักถูกกล่าวหามาโดยตลอดสิ่งต่างๆดังกล่าวทำให้เกิดกลายเป็นกระแสต่อต้านเป็นวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆขณะที่หลายเรื่องที่ถูกร้องเรียนก็กำลังงวดเข้ามาบางเรื่องใกล้ได้ข้อสรุปแม้ว่าจะเป็นข้อสรุปเบื้องต้นแต่จะกลายเป็นสารตั้งต้นที่จะสร้างความเดือดร้อนหนักในลำดับต่อไป เช่นกรณีป่วยทิพย์ที่ล่าสุดคณะอนุกรรมการสอบสวนที่คณะกรรมการแพทยสภาตั้งขึ้นมีการรวบรวมเอกสารหลักฐานต่างๆที่ได้รับมาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นจากโรงพยาบาลตำรวจและจากเอกสารการแพทย์จากโรงพยาบาลในเรือนจำพิเศษกรุงเทพที่เรียกว่าเวชระเบียนโดยจะมีการสรุปผลภายในเดือนมีนาคมขณะที่การสอบสวนของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ก็กำลังเดินหน้าไปเรื่อยๆซึ่งหากมีผลสอบสวนของคณะอนุกรรมการดังกล่าวจากแพทยสภาเชื่อว่าจะกลายเป็นสารตั้งต้นที่ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ตามมานอกจากนี้ยังมีนโยบาย Entertainment Complex สัมปทานใต้ทะเลเกาะกูดกับกัมพูชาที่แรงต่อต้านรุนแรงขึ้นเรื่อยๆล้วนเป็นสาเหตุที่ทำให้สติแตกขึ้นหรือเปล่าขณะเดียวกันเมื่อมาพิจารณาจากผลงานของรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรลูกสาวตัวเองก็ยังไม่เข้าเป้านโยบายหลายเรื่องยังไม่ตรงปกหรือยังไม่เห็นผลเรื่องปากท้องค่าแรงก็ยังไม่เป็นไปตามที่หาเสียงเอาไว้จนนายทักษิณชินวัตรนำไปกล่าวบนเวทีหาเสียงว่าสาเหตุยังทำไม่ได้เพราะถูกขัดขวางจากพวกนายจ้างอย่างไรก็ดีเมื่อวกกลับมาที่บทบาทของนายทักษิณชินวัตรในช่วงเวลานี้เหมือนกับว่ายิ่งออกตัวแรงเท่าไหร่มันก็เหมือนกับว่ากลายเป็นไปบดบังความโดดเด่นของนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรจนแทบมองไม่เห็นแม้ว่าในทางพฤตินัยอาจพอเข้าใจได้ว่าสาเหตุที่นายทักษิณต้องเร่งแสดงบทบาทนำแบบนี้เพื่อต้องการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญให้ออกมาให้เห็นโดยเร็วก็ตามแต่อีกด้านมันก็ทำให้นางสาวแพทองธารชินวัตรอับเฉาลงไปทันทีอีกทั้งกลายเป็นว่าคำถามหรือข้อสงสัยในเรื่องความรู้ความสามารถยิ่งกลายเป็นเรื่องน่าสงสัยมากขึ้นกลายเป็นพ่อชี้นำไปทุกเรื่องจนตัวนายกรัฐมนตรีไม่ได้คิดหรือพูดด้วยตัวเองจนไม่ได้แสดงความสามารถออกมาให้เห็นได้เลยดังนั้นการที่นายทักษิณชินวัตรยิ่ง action ทำทุกอย่างกลายเป็นแสดงบทบาทนายกตัวจริงอย่างทุกวันนี้แม้ว่าในทางการเมืองเขาจำเป็นต้องทำเพื่อขับเคลื่อนแต่กลายเป็นว่าไปบดบังรัศมีของลูกสาวตัวเองจนไม่อาจแสดงบทบาทในฐานะผู้นำได้เลยซึ่งย่อมมีผลทางลบระยะยาวแน่นอนเพราะเวลานี้เหมือนกับว่านางสาวแพทองธารแทบไร้ตัวตนไปแล้ว สังเกตได้จากการไปต่างประเทศคราวนี้มีแต่การถ่ายรูปร่วมกับผู้บริหารบริษัทหลายแห่งแต่กลับกลายเป็นว่าไม่มีเนื้อหาหรือการแสดงวิสัยทัศน์การสร้างความเชื่อมั่นให้โดดเด่นออกมาให้เห็นหรือจดจำกันเลยขณะเดียวกันแม้ว่าการพูดปราศัยของนายทักษิณชินวัตรในระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะหมิ่นเหม่ต่อการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งและเสี่ยงต่อการถูกร้องเรียนแต่หากสังเกตเขาไม่เคยยี่ระทางหนึ่งอาจมั่นใจเกินร้อยว่าเวลานี้ได้คุมทุกอย่างเอาไว้ในมือแล้วอีกทั้งครั้งนี้เหมือนกับว่าทุ่มสุดกำลังเหมือนกับว่าเป็นการเดิมพันครั้งสุดท้ายเพราะเวลานี้อายุเกิน 75 ปีเลือกตั้งคราวหน้าก็เหยียบย่าง 80 ปีแล้วดังนั้นอย่าไปแปลกใจที่เวลานี้เขาไม่แคร์อะไรทั้งสิ้นเพราะเป้าหมายข้างหน้านั้นพลาดไม่ได้เป็นอันขาดต้องกุมอำนาจรัฐไว้ต่อไป และต้องกุมให้ได้เบ็ดเสร็จกว่าเดิมนั่นคือต้องเป็นรัฐบาลพรรคเดียวเป็นเป้าหมายต้องทำให้ได้ อย่างไรก็ดีแม้ว่ามีความมั่นใจและฝันไกลไปให้ถึงแต่ในความเป็นจริงแล้วมันยังมีตัวแปรภายนอกมากมายที่บางอย่างทั้งคาดไม่ถึงและคาดเดาได้ที่สำคัญมันต้องขึ้นอยู่กับผลงานของรัฐบาลชุดนี้โดยเฉพาะฝีมือของลูกสาวคือนางสาวแพทองธารชินวัตรต้องสร้างภาวะผู้นำให้ได้ก่อนต้องสร้างความมั่นใจในเรื่องความรู้ความสามารถออกมาให้เห็นให้ได้และแม้ว่าจะมีการเข็นกันอย่างเต็มที่แต่เมื่อผลที่ออกมาเป็นที่ประจักษ์ไม่เป็นอย่างที่คุยเอาไว้ทุกอย่างมันก็เสี่ยงพังครืนในพริบตาขณะที่ปัจจัยภายนอกประเทศในเรื่องการกีดกันการค้าก็กำลังจะเริ่มขึ้นในไม่ช้ากำลังเข้มข้นกลายเป็นอุปสรรคสำคัญซึ่งบรรดากูรูทั้งหลายต่างสรุปตรงกันว่าปีนี้เศรษฐกิจจะมีปัญหาหนักกว่าเดิมการที่นายทักษิณและคนในรัฐบาลรับลูกมั่นใจว่าปีนี้ GDP จะโต3%ปีต่อไปจะโตถึง5%นั่นเป็นการพูดเพื่อปลุกใจหรือเปล่าแต่ถึงอย่างไรก็ต้องเฝ้ารอกันต่อไปว่าเป็นไปได้แค่ไหนดังนั้นแม้ว่านาทีนี้นายทักษิณชินวัตรจะปลุกใจมั่นใจว่าการเลือกตั้งคราวหน้ารัฐบาลเพื่อไทยจะกวาดที่นั่งสสและเป็นรัฐบาลพรรคเดียวทำให้นางสาวแพทองธารชินวัตรได้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกรอบแต่ถึงอย่างไรก่อนจะไปถึงจุดนั้นต้องมองเห็นผลสำเร็จจากผลงานของรัฐบาลเสียก่อนว่าเป็นไปได้แค่ไหนเพราะพิจารณาตามรูปการและวุฒิภาวะของผู้นำแล้วยังเห็นเลือนลางแม้ว่าจะช่วยกันเข็นเชียร์เต็มที่แล้วก็ตามทั้งหมดคือการเกาะติดข่าวการเมืองในช่วงนี้ขอบคุณข่าวจาก mgronline.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารการเมืองครับ